โอ้ย ละอกเอ๋ย อกคำควรหวนสะเอื้อน งูเกลียวหลังกลับคืนเห็นห้อยมือของพ่อ และสุดสาบซึ้งหลายเดโน ในพระมหากรุณาธิคุณ อันล้นพ้น นอล้นเก่า ของไทย เสา ทั่วแผ่นดิน สุดอะไรองค์ผู้มิน โอ้ โอ้ยนอ โอ้ย ละนา เราเว้าหนอพี่น้องเผ่าเศร้าไทยเอ้ย เมื่อวันที่สิบสามตุลาคมปีสองห้าห้าเก้าไทยเงาหวมสวงสลดพ่อได้ข่าวการสวรรคตพระเจ้าอยู่หัวองค์ที่เก้า อกละทมตมเศร้า ฟ้างอยเงา เมฆหมอกมน ของปวงชน ได้นั่งให้ เกือกองกองน้ำตา
เปรียบประดุจดังฟ้าผ่าลงวางกลางใจ น้ำตาไหลน้องแผ่นดินอาบดินหำยอย ดวงตาเว้นแสงเศร้าซอย เลี้ยวขึ้นฟ้าแสงเงางอยเลี้ยวลงพื้น แผ่นดิน แกว่ง น้ำในอูแองขอนแผ่นดินห่อนทั่วทะลัง
ปรากฏการคักแท้เมฆหมอกแพ้เมฆบังบด เหมือนดังมี ราชรถไพลอยลงมา พระองค์ขึ้นถึงฟ้า หมอกทุ่มมาเกตนี่สิปรากฏขึ้นยามมีเหตุการณ์อันยิ่ง ใหญ่ เป็นสัญญาณบอกให้ปวงชนหูทั่วแผ่นดิน ว่าองค์ผู้มิน เสด็จแล้วเข้าสู่วิมานสวรรค์ ผองปวงชนเมืองนั้น ให้หำเฮ นอน้ำไทย พากันเทท่วงให้น้ำเผา จนอีดอ่อน แสนซาบซึ้งอ่อนซ้อนในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่เปรียบบ่ได้ เราพระสกนี่ก่อนให้ ดอกคำให้ ขอไป อ่านพระคุณพ่อนี้มีต่อบุตร ปราดสมมติเอาแผ่นดิน สิ้น ทั้งพ้อง เป็นก้อนหมึกระเรงรายดังไม้ปอง ลง ในท้องมหาสมุทร สุดนาที แล้วเอาเขาพระสุเมรุราชเป็นปากกาเครื่องวาดอักษรสี เอาทองฟ้า เป็นกระดาษวาดวาจี มาเขียนชี้ชมบุญคุณบิดาอันหา ที่สุด ไม่มี และในบาโลกาสนี้ข้าพระพุทธเจ้าหมอลำราตรีศรีวิไล นายกสมาคมหมอลำจังหวัดขอนแก่น ขอเป็นตัวแทนหมู่เหล่าศิลปิน ขอเป็นตัวแทนหมู่เหล่าศิลปินหมอลำขอทำความดีน้อมอย่างน้ำโอยสารร้อย ต่อ ขอน้อมเก่า น้อมเก่ หม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเจ้า ขอน้อมเข้า สู่วิมาน ขอพระองค์ทรงเสด็จสันสวรรคาลัย โอ้ย โอ้ ย ละนา สาธุขอพระองค์ทรงเสด็จสวรรคาลัยเถิด